โอเคครับผมตอนนี้เราก็กลับมาอยู่ในช่อง Talin กันอีกแล้วนะครับผม วันนี้ก็อยู่ใน วันไม่มีคลิปไปลงอีกแล้วนะครับแล้ววันนี้ก็จะมาสอนเทคนิคการ จับสเตจุตินะครับสำหรับคนที่เล่นใหม่นะโดยจะมี trick อยู่นิดนึงนะประมาณ 2-3 trick นะในการจับนะครับ โดย trick ที่1ก็เป็น trick พื้นฐานสำหรับคนที่ เล่นมาสักพักนะครับก็จะเป็นการใช้ทีม P100 นะ คือทีม P100 สำคัญนะครับในทีม P100 ผม มีเดี๋ยวรอคนเดือนหน้านะครับก็จะเปลี่ยนในตัวนี้เป็น P100 ตัวอื่นแล้วนะจริงๆผมมี P100 ตัวอื่นอยู่นะแต่ไม่เอามาใส่นะพวกเนี้ยคือมันไม่เท่ พวกนี้อันนี้ก็ทำได้นะแต่ผมไม่ทำ ก็มีทีม P100 นะครับเพราะว่าการที่มีทีม P100 นั้นจะทำให้การจับจุติง่ายขึ้นนะต่อให้เราเล่นด่านที่ ง่ายมากครับสมมติเล่นด่านง่ายนะ ทีมเราสู้ไม่ได้อะไรอย่างงี้เราก็เล่นด่านง่ายไปนะครับ ปรับแค่5รอบก็อาจจะได้มาตัวหนึ่งแล้วนะโดยปกตินะ เนี่ยเราก็ปล่อยตัวอะไรพวกนี้ไปนะครับ เห็นไหมแป๊บเดียวก็ตายนะเพราะว่าเราเล่นด่านง่ายนะครับไม่ได้ซีอะไร ไม่ต้องกลัวป้อมแตกนะเพราะว่ามันไม่มีไอ้ หนูนะเรียกว่าอะไรมันเรียกหนูหรือกระต่ายสิ ก็เล่นอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ แค่นี้แล้วก็ นี่คือทริคที่1นะในการหาง่ายนะครับ เล่นไปเรื่อยนะครับว่าจริงๆเราเล่นด่านที่สูงกว่านี้ก็ได้นะแต่ถ้าเราเห็นไหมนี่ได้ละ ตัวหนึ่งนะ ก็จะเป็นทริคต่อไปนะครับทริคต่อไปในการจับนะครับก็จะเป็นการที่ผมใช้ประจำนะก็คือ เล่นด่านสมมติเราจะจับไอ สมมติเราจับด่าน ยากมากเนาะยากมากนะ แบบการันตีได้แน่นอนนะผมก็จะหาตัวที่เป็น ถอดธาตุน้ำออกนะผมก็จะหาตัว damage ใส่ตัวหนึ่งนะผมจะใส่เป็นม็อบแล้วกันเนาะเพราะธาตุน้ำเราม็อบเราชนะทางนะ นี่นะใส่ม็อบไปนะครับตัวหนึ่งแล้วก็กดเล่นนะครับ โดยวิธีนี้ก็เป็นวิธีสำหรับคนที่มีทีม P100 ไม่เต็มนะคือมันใช้ได้ประจำนะครับ เนี่ยเราม็อบใช้ skill นะ โอเค งานงอก โอ้โดนบักม็อบตีบ้านเดียวแตกเลย แป๊บหนึ่งเราต้อง สมมติ ม็อบอีกด่านนี้รอบกันเนาะ นี่นะแล้วก็แค่ปล่อยม็อบมาหรือตัว damage อื่นก็ได้นะที่มีแต่ต้องห้ามโดน ลำนำนะเพราะว่าถ้าโดนลำนำคือเรียบร้อยแพ้ นี่นะแพ้แล้วนะเพราะว่าม็อบตีป้อมแรงชิบหายเลยนะครับ คือต้องให้ม็อบให้ตัว damage เรายิงใส่อันนี้นะ ยิงไม่ค่อยโดนนะจะตายแล้วนี่ก็คือได้แล้วนะครับ คือบางครั้งมันอาจจะไม่ได้นะแล้วแต่ดวงคนจริงๆ แต่ผมได้ประจำนะนี่ได้ละเห็นไหม2ตัวเลยอันนี้คือการันตีได้นะครับ ส่วนวิธีสุดท้ายนะครับจะเป็นวิธีที่ผมใช้ไม่ใช่สุดท้ายสิยังมีอีกหลายวิธีนะในการหาตัวจุตินะครับ ก็เราหาจาก part ก็ได้นะครับใน part เราก็มีให้นะครับนี่นะในกล่องนี้นะ สุ่มนะแต่ถ้าไม่อยากสุ่มก็เติมนะครับมันจะมีให้เลือกนะ ที่ต่อไปก็ เป็นหาจาก แลกจาก guild raid นะครับนี่นะเห็นไหม นี่เห็นไหมมันจะมีให้แลกอันนี้แลกทุกวันนะครับ ไม่ใช่ทุกวันในสัปดาห์ละครั้ง ที่ตรงนี้ก็มีนะ ตรงนี้ก็มีเหมือนกันนะครับ เนี่ย เป็นวันละครั้งนะ สำหรับคนที่สร้าง ID ใหม่นะ แล้วก็อีกวิธีหนึ่งที่ผมใช้จริงๆนะสำหรับคนที่ไม่มีทีม P100 นะสมมตินะ เป็น ID สร้างใหม่แล้วก็ไม่มีทีม P100 นะครับผมก็จะสมมติเราก็เล่นด่านเราสู้ด่านยากๆไม่ได้นะผมกดด่านปกติแล้วกันเนาะ สมมติเดี๋ยว หาทีมที่ แบบ ไม่ใช่ทีม P100 นะผมถอดออกให้หมดแล้วกัน สมมติ ไม่มีทีม P100 เนาะ ผมใส่ตัวอะไรสักตัวนึงนะ สมมตินะ ตัวอะไรสักตัวหนึ่งแล้วกันเนาะตัวนี้ก็ได้นะ สมมติผมไม่มีทีม P100 นะ วิธีจับจุติด่านนี้ก็จะเป็นวิธีที่มาช้านานแล้วนะวิธีนี้ สมมติฆ่าได้แล้วนะ โอ้ยตัวนี้ damage เบามากนะไม่น่าเลยน่าจะเปลี่ยนตัวอื่น สมมตินี่นะ เป็นวิธีที่ใช้มาค่อนข้างที่จะเก่าแล้วนะครับก็จะเป็นการสมมติ เห็นตรงหน้าปัดตรงนี้ไหมครับคือมันต้องแม่นนิดนึงนะ จะไปเห็นสังเกตที่ตัวสอเสือนะครับตรงนี้นะ ถ้าตัวสอเสือกระพริบนะครับ ให้เรากดตอนที่สอเสือกำลังจะพริบนะครับมันจะทำให้ ไอตัว จุติมาตรงพอดีนะดูนะ อันนี้ไม่โดนนะ คือต้องทำไปเรื่อยนะเอาเป็นด่านง่ายมากด่านปกติก็ได้นะเอาที่ถนัดนะครับ คือวิธีนี้อาจจะเปลืองขนนกหน่อยแต่มันใช้ได้ผลบ่อยนะครับสำหรับผมนะ มี damage เบามากเลย ตายแล้วนะ ไอตัวสอเสือกระพริบเนี่ยมันก็ใช้มานานแล้วแหละ ไม่สอเสือกระพริบก็ไอตัวสระเอนะครับคือมันค่อนข้างที่จะวิธีนี้มันเก่านะแต่มันใช้ได้ผลตลอดนะ นี่ไหมมันเกือบได้แล้วเมื่อกี้ คือมันค่อนข้างเปลืองขนนกไปหน่อยแต่ก็ถามว่าใช้ได้ไหมก็ใช้ได้นะผมก็ใช้ประจำนะ เดี๋ยวลองทำก็จะได้แล้วกันเนาะ skill ไม่ค่อยโดน ปั๊มขีปนาวุธ ทำให้ดูจนกว่าจะได้แล้วกันเนาะ ไม่น่าจะเกิน10 ครั้งนะปกติผมก็ทำงั้น อันนี้ไม่ไกลเลย ทำจนกว่าจะได้แล้วกัน ตายแล้วนะ ทุกทีมันไม่น่าเกิน10ทีนะผมใช้แต่จริงๆผมปกติผมก็ทำP100ตลอดก่อนตลอดแหละก่อนทำชุดตัวแสงมืดนะ เนี่ยเห็นไหมมันใกล้มากนะแต่มันไม่ติดปกติมันติดนะ ผมเปลี่ยนตัวแล้ว ตัวนี้จบช้าไป เป็นตัวอะไรธาตุไฟดีไหมเนี่ย อาเดียโบก็ได้เนาะ มันวิ่งเร็วดี ใช้ตัวอะไรก็ได้นะครับจริงๆก็ควรทำP100ก่อนแหละแต่วิธีนี้สำหรับคนที่ขี้เกียจนะ โอเดียโบช้ากว่าเดิมอีก ไม่น่าเดียโบเลยเดียโบกากกากกากเกินเอามาคอมโบอะไรอะไรอยู่แต่เอามาเล่นจริงก็งั้น ไอตัวสอดเสือกระพริบนี่เป็นขั้นตอนสุดท้ายที่ผมไม่อยากให้แนะนำสุดละเพราะว่ามันโคตรสายมูเลย คือมันเป็นใช้มาตั้งนานแล้วแหละแต่มันจริงๆก็ใช้ได้นะบางคนที่ใช้นะ อันนี้ไม่ใกล้เลยโอเคเอาเป็นว่า ไอตัวสอดเสือกระพริบนี่ตัดออกไปเลยก็ได้นะครับจริงๆเราทำP100ไปก่อนเลยนะ สำหรับการทำนะ ก็คลิปนี้ก็เป็นแบบคลิปสั้นๆนะเป็น คลิปที่แบบเอามาบ่นไอ้เรื่อยไปแต่ไอตัวสอเสือนี่ทำได้นะผมลองแล้ว ไว้ว่าเดี๋ยวจัดทีมช่วยคนแล้วกันเนาะ ช่วยกันหน่อยแล้วกัน ประมาณนี้ช่วยทีมคนอื่น ไว้คนที่มาให้ขอช่วยนะ ก็คลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับเป็นคลิปสายบ่นนะก็ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ